สวัสดีครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
วันนี้ผมก็จะมาแจกโปรล่องหนนะครับ เป็นโปรที่ผมแจกอยู่ในนี้นะครับเนี่ยในห้องนี้นะครับ ให้เราคัดลอกเอามาใส่ในตัวรันเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะคัดลอกมาใส่แล้วนะครับ แล้วผมก็กดรันแล้วนะครับ นี่เป็นตัวนี้นะครับ ผมก็จะลองเอาไปใช้ให้ดูนะว่าคนอื่นเขาไม่เห็นเราจริงๆนะ ผมจะลองเดินไปถามเขาดูนะครับ ฮัลโหลพี่
โอ
โหลพี่
้
ไอเหลือง โหล โอ้โหไอ้เหี้ย
กดตรงไหนวะเนี่ย กดเฮียนี่แล้วกัน ไม่รู้หัวเดามูหัวไม่กดไม่หมดอะ
เนี่ยครับ ผมจะลองไปถามไอ้คนนี้ให้ดูนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่อยู่นี่หว่า
โอ้โห
เนี่ยครับ มันไม่เห็นนะครับเอาจริงๆนะ
ไฟเยอะ
โลโลโลพี่โลพี่โลพี่ ไอ้ข้างหน้าไอ้งอกโหล โอ้โห จะถามใครวะเนี่ย เซิร์ฟนี้แม่งไม่พูดกันเลยเรื่องไงวะเนี่ย
โอ้โหแค่11ไฟ
โลโลพี่ โลพี่
ฮัลโหลอยู่ไหน
โลพี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมเนี่ยพี่
โอเค ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยพี่ลองดูให้ผมมาดิไอ้ถ้าผม แล้วพี่ลองดูผมนะ โอเคไหม
อ่ะโอเคโอเค
เอาเมื่อกี้พี่เห็นตัวผมไหม
ไม่เห็นละหายไปไหนวะ
อ๋อ โอเคพี่โอเคพี่ เห็นไหมครับ ถ้าเรากดเปิดนี้ครับมันก็จะไม่เห็นตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองไปด่าให้ดูนะว่ามันไม่ได้ยินนะครับผมจะไปด่า <laughs> คนเดิมนะครับมันเอามันไปแล้วอ่ะ นี่นะครับ ถามใครดีวะ เออนี่สักคนหนึ่ง โลโลพี่โลพี่
อุ้ย
โลพี่ อันนี้ไม่พี่ไอพี่ผมไม่ได้จะจับพี่เดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวผมไม่ได้จะผมเปลี่ยนอาชีพก็ได้พี่ นี่ผมไม่ได้จะจับนะพี่อ่ะพี่ดูผมนะพี่ฮัลโหล พี่ดีไหมเนี่ย
ได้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 
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปลองดูไอลองดูตัวให้ผมหน่อยพี่ เพราะว่าเมื่อกี้ไอถ้าผมหายตัวแล้วพี่จะเห็นตัวผมไหมนะโอเคไหม
เออเออเออ
เอาเมื่อกี้พี่เห็นผมไหมเนี่ยเมื่อกี้นะ
ไม่เห็นอะ
โอเคพี่โอเคพี่ นี่นะครับมันก็ไม่มีคนเห็นเรานะครับถ้าเราใช้ตัวรันนี้นะครับเห็นไหม โอเคนะครับใครอยากได้ก็มาเอา Discord นะครับนี่ ผมจะแจกไว้ในดิสนี้นะครับ ไม่ต้องไปกดรับยศนะครับเข้ามาแล้วก็เอาได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ